สวัสดีครับ เอฟ ซี ของขวัญบุรีรัมย์ เลียวขแมร์ Channel ครับ วันนี้พาพี่พน้องนะครับพา เอฟ ซี นะครับมาเที่ยว น้ำตกเก้าชั้นนะครับอยู่อำเภอสวนผึ้ง ราชบุรี อันนี้ครับพี่น้องนะครับอันนี้คือระหว่างเส้นทาง ที่จะลงไปเบิงน้ำตกเก้าชั้น ก็สิมีร้านค้านะครับร้านขายเสื้อผ้านะครับเนาะ ที่ริมธารน้ำตกนะครับ ครับได้ยินเสียงน้ำตกบ่พี่น้องนะครับนี่คือเป็น ทางเข้าประตูนะครับต้อง อ่าเสียค่าบริการนะครับคนละยี่สิบบาทนะครับเนาะ สวยงามมากเลย นะครับ เนาะ นะครับนี่คือ บรรยากาศนะครับอยู่ในน้ำตกเก้าชั้นนะครับ ครับนี่คืออีกมุมหนึ่งนะครับสำหรับ น้ำตกเก้าชั้นนะครับเนาะ ตอนนี้อยู่ที่ชั้นที่สองนะครับมารวมกลุ่มรวมเพื่อนนะครับ สำหรับเพื่อนมศสองหนึ่งนะครับ ธรรมชาติที่สวยงามนะครับเนาะน้ำตก เก้าชั้นนะครับ อยู่อำเภอสวนผึ้งราชบุรีนะครับความเป็นธรรมชาติความลงโตของธรรมชาติพี่น้องนะครับฟังเสียงน้ำมันไหล นะครับเสาะหิน นะครับ คือบรรยากาศพี่น้องนะครับที่เพื่อนๆนะมศสองหนึ่งนะครับ กลุ่มสตึกมัธยมนะครับ ร่วมกลุ่มกันนะครับมาพบปะกัน ปีละเทือปีละครั้งนะครับแล้วแต่สิไปเที่ยวหม่องใด นะครับครูเทพครูเทพ เป็นความสวยงามนะครับของธรรมชาตินะครับน้ำตกเก้าชั้นนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างชั้นที่สามนะครับเนาะ พาพี่พน้องพา เอฟ ซี ของขวัญบุรีรัมย์ มา เที่ยวนะครับบรรยากาศน้ำตก ที่เป็นธรรมชาตินะครับพี่น้องครับนี่ก็อีกหนึ่งจุดนะครับเป็นจุดที่สวยงามที่น่าสนใจนะครับของน้ำตกเก้าชั้น เนาะที่อำเภอสวนผึ้งราชบุรีเป็นสะพานข้ามนะครับ